อืม หัวกุ้งก็มีเนาะ ผักบุ้งเนาะ กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกูสุคนมามื้อนี้พี่น้อง พ่อครัวได้อั่น ตำไส้ย่างใส่หมักถั่วใส่หัวกุ้งพี่น้องไว้มาสามอย่างรวมกันพี่น้องไว้เป็นจังไดเนาะบัดนี้พี่น้องเนาะ ตำแบบเผ็ดๆน้ำปลาร้าหลายๆคือเก่าพี่น้องผักเฮาก็มีมะระจีนพี่น้องแล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งขาวพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำไส้ย่างพี่น้องเว้ย ใส่หมักถั่ว พี่น้องคำใหญ่ๆบรรยากาศคือเก่าพี่น้องว่ามาแซ่บ อืม ตำแบบเผ็ดๆน้ำปลาร้าหลายๆพี่น้อง อืม หัวกุ้งก็มีเนาะ ผักบุ้งเนาะ มาพี่น้องแซ่บเหมือนกัน เมนูนี้แซ่บเลยพี่น้อง ไส้ย่างเอามาตำมันหอมพี่น้อง หอมน้ำปลาร้านำ ฝนตกพี่น้องตกซุมื้ออยู่พี่ บรรยากาศตอนเช้ามาแบบตกตกมื้อแลงพี่น้อง ตอนเช้ามาบรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง ใส่มือเลยพี่น้อง มันเป็นไข่ยัดไส้พี่น้อง ย่างแล้วมาตำพี่น้อง หั่นๆแล้วมาตำ แซ่บพี่น้อง กรอบโอ้มันกรอบพี่น้องรสตำแรกอะ ใช่แบบเป็นนั่นเลย เป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วพี่น้อง ครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็หมดพี่น้อง เหลือแต่เครื่องเทศกับน้ำปลาร้าโอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ยผักก็หมดนะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นจำนี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอา กราบสวัสดีสบายดี